เรียน alfatihah
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
กายฟะฮาลิก
อัลฮัมดุลิลลาห์
มัสมุกี
อิสมีรุกอยาบินตีอามีนวะอันตี
อิสมีไมมุนะห์มุฮัมมัด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ดูสนุก
ฟังเพลิน
พร้อมกับการเรียนประวัติศาสตร์
กับรายการตารีคุลอิสลาม ประวัติศาสตร์อิสลาม พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการตารีคุลอิสลาม ประวัติศาสตร์อิสลาม ตอนนี้คือตอนที่ 3 แล้วค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาเล่าชีวประวัติของท่านนบีอิดริสอะลัยฮิสสลามกันนะคะ
นบีอิดริสเป็นใครเหรอคะ
ท่านนบีอิดริสอะลัยฮิสสลามเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ท่านหนึ่งค่ะ
ชีวประวัติของท่านเป็นอย่างไรบ้างคะ
วันนี้เราสองคนจะมาเล่าชีวประวัติของท่านคร่าวๆก่อนนะคะ ท่านนั้นเป็นลูกหลานของนบีอาดัมค่ะ
ซึ่งท่านนั้นสืบเชื้อสายมาจากนบีซิดอะลัยฮิสสลาม ซึ่งเป็นบุตรของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามค่ะ
และท่านนบีซิดอะลัยฮิสสลามเป็นปู่ทวดคนที่ 5 ของท่านนบีอิดริสอะลัยฮิสสลามค่ะ และท่านเกิดในตอนที่ท่านนบีอาดัมนั้นยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนั้นนบีอาดัมได้มีอายุถึง 120 ปีค่ะ
และหลังจากที่ท่านนบีซิดเสียชีวิตลง อัลลอฮ์ก็ทรงเลือกท่านนบีอิดริสอะลัยฮิสสลามเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ค่ะ
ในหะดีษได้รายงานว่าท่านนั้นเป็นนบีคนแรกหลังจากนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามและนบีซิดอะลัยฮิสสลามค่ะ
และรายงานอีกว่าท่านนั้นเป็นคนแรกที่เขียนด้วยปากกา และเป็นคนแรกที่สวมอาภรณ์ที่เย็บด้วยผ้า และเป็นคนแรกที่คิดค้นวิชาดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ
ในอัลกุรอานนั้นได้ถูกกล่าวเรื่องของนบีอิดริสอะลัยฮิสสลามในซูเราะห์มัรยัมอายะห์ที่ 56 ถึง 57 ค่ะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا
หลายๆ คนคงจะทราบรายละเอียดเกี่ยวกับชีวประวัติของท่านนบีอิดริสอะลัยฮิสสลามกันแล้วใช่ไหมคะ
งั้นเชิญรับชมฟังได้เลยค่ะ
เรื่องราวของนบีอิดริสอะลัยฮิสสลาม อัลลอฮ์ได้ทรงยกย่องสรรเสริญนบีอิดริสอะลัยฮิสสลาม โดยกล่าวว่าเขาเป็นนบีคนหนึ่งและผู้มีความสัตย์จริง และจงเล่าเรื่องของนบีอิดริสไว้ในคัมภีร์นี้ เขาเป็นผู้มีความสัตย์จริงและเป็นนบี และเราได้ยกย่องเขาให้มีตำแหน่งอันสูงส่ง อีโนคหรือนบีอิดริสอะลัยฮิสสลามได้ถือกำเนิดและรับการเลี้ยงดูมาในบาบิโลน โดยได้ปฏิบัติตามคำสอนและศาสนาของนบีอาดัมและเซตอะลัยฮิสสลามลูกชายของเขา นบีอิดริสอะลัยฮิสสลามเป็นลูกหลานรุ่นที่5ของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม เขาได้เรียกร้องผู้คนให้กลับไปยังศาสนาของบรรดาบรรพบุรุษของเขา แต่มีน้อยคนนักที่ฟังเขาในขณะที่คนส่วนใหญ่ได้หันหลังให้ นบีอิโนคหรือนบีอิดริสอะลัยฮิสสลามและสาวกของเขาได้ออกจากบาบิโลนไปยังอียิปต์ ที่นั่นเขาได้ปฏิบัติภารกิจของเขาต่อไปในการเรียกร้องผู้คนไปสู่สิ่งที่ยุติธรรม สอนคนเหล่านั้นให้รู้จักการวิงวอนต่อพระเจ้า สั่งให้ผู้คนถือศีลอดในบางวันและให้ทรัพย์สินบางส่วนแก่คนยากจน เขาเป็นคนแรกในบรรดาลูกหลานของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามที่ได้รับตำแหน่งนบีหลังจากอาดัมและเซตอะลัยฮิสสลาม เราได้เรียนรู้ชีวประวัติของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามมาแล้วก่อนหน้านี้ ความจริงนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเป็นนบีที่มีอายุยืนยาวมาก เขาได้ให้กำเนิดบุตรมากมาย และบุตรคนหนึ่งของเขาคือซีดมีความหมายว่าของขวัญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีเรื่องเล่าว่านบีอาดัมอะลัยฮิสสลามบิดาของซีดอะลัยฮิสสลามได้ตั้งชื่อให้เขาเช่นนั้นเนื่องจากอาดัมอะลัยฮิสสลามให้กำเนิดบุตรคนหนึ่งภายหลังจากอาบิลได้สังหารฮาบิลพี่น้องของเขาจนเสียชีวิต ซีดจึงเป็นเหมือนของขวัญจากอัลลอฮ์ที่ได้ประทานให้แก่นบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม นักวิชาการกล่าวว่าเมื่ออาดัมอะลัยฮิสสลามใกล้เสียชีวิตนั้น เขาได้เรียกซีดมาสั่งสอน เขาให้รู้จักช่วงเวลาต่างๆ ทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืน และได้สอนการทำอิบาดะห์ในช่วงเวลาเหล่านั้นแก่เขา อีกทั้งยังได้บอกแก่เขาว่าต่อไปจะเกิดน้ำท่วมโลกขึ้น กล่าวกันว่าสายตระกูลของลูกหลานนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามจะมาบรรจบที่ซีดผู้นี้ และกาลต่อมาลูกหลานของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามจากสายอื่นๆได้สูญพันธุ์ลงหมดสิ้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ยิ่ง ซีดอะลัยฮิสสลามได้ทำหน้าที่ในตำแหน่งนบีสืบต่อจากนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามบิดาของเขา นบีซีดเป็นนบี ดังที่เราทราบมาจากหะดีษของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวว่า นบีซีดอะลัยฮิสสลามได้รับแผ่นบันทึกบัญญัติศาสนาจำนวนถึง50แผ่น และเมื่อเขาใกล้เสียชีวิต เขาได้สั่งเสียไว้แก่บุตรคนหนึ่งของเขาให้ทำหน้าที่ต่อจากเขา จนในที่สุดคำสั่งเสียนั่นได้ตกทอดไปจนถึงอุกนุก ซึ่งคืออิดริส นบีอิดริสอะลัยฮิสสลามนั่นเอง ชัยฏอนยังคงต่อสู้กับมนุษย์ ถัดจากนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเป็นต้นไป มนุษย์ได้มีชีวิตสืบต่อกันมาอีกหลายยุคหลายสมัย เป็นเวลานานแสนนาน มนุษย์เพิ่มจำนวนมากขึ้นและแพร่พันธุ์ มนุษย์มีจำนวนมากขึ้นและมากขึ้น สิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นให้ทำความดีและความรักที่มีอยู่เต็มเปี่ยมจิตใจของมนุษย์ แต่ชัยฏอนก็ยังคงติดตามมนุษย์อย่างไม่คลาดสายตา มันได้หว่านเชื้อความชั่วร้ายลงในจิตใจของบางคน ชัยฏอนจึงมีสมัครพรรคพวกที่พอใจในแนวทางของมัน ที่มุ่งทำร้ายสายสัมพันธ์ที่ดีของมนุษย์ เพราะมันได้ให้สัญญาไว้ว่า มันจะต้องหลอกล่อลูกหลานนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม และหว่านล้อมให้พวกเขาทำความชั่ว และทำบาปเพื่อในที่สุดก็จะไม่เหลือพวกที่อยู่ทางนามที่ถูกต้องอีกต่อไป นบีอิดริสอะลัยฮิสสลามก็เป็นนบีท่านหนึ่งจากบรรดานบีผู้ทรงเกียรติเหล่านั้น ซึ่งมีนามระบุอยู่ในอัลกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในซูเราะห์มารยัมว่า และจงกล่าวถึงเรื่องอิดริสที่อยู่ในคัมภีร์เถิด แท้จริงเขาเป็นผู้ศรัทธามั่นและเป็นนบี และเราได้เทิดเกียรติเขาสู่ตำแหน่งอันสูงส่ง ซูเราะห์มารยัมอายะห์ที่ 56 ถึง 57 กุรอานไม่ได้เล่าอะไรเกี่ยวกับนบีอิดริสอะลัยฮิสสลามนอกจากข้อความเหล่านั้น ใครคืออิดริสอะลัยฮิสสลาม นักวิชาการได้กล่าวไว้อย่างไรเกี่ยวกับนบีท่านนี้ พวกเขากล่าวว่านบีอิดริสอะลัยฮิสสลามเป็นลูกหลานของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม เขาสืบเชื้อสายมาจากนบีซิดบุตรของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ชื่อของเขามีระบุอยู่ในคัมภีร์เตารอห์ว่าคุนุก ในฉบับแปลภาษาอาหรับออกเสียงว่าอุคนุก คัมภีร์เตารอห์กล่าวว่าเขาเป็นนบีท่านแรกภายหลังจากนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม นักประวัติศาสตร์บางคนกล่าวว่า เขามีชีวิตอยู่ร่วมกับสมัยนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเป็นเวลา 308 ปี หมายความว่าเขาได้เห็นปู่ทวดของเขา คือนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม และใช้ชีวิตร่วมกับเขาเป็นเวลาหลายร้อยปี ตำราประวัติศาสตร์บางเล่มเล่าว่า นบีอิดริสอะลัยฮิสสลามเกิดที่อียิปต์ในเมืองมาส บางคนกล่าวว่าเขาเกิดที่บาบิโลนและเติบโตอยู่ที่นั่น และได้ศึกษาวิชาความรู้จากซีดผู้เป็นปู่ของเขา แต่จากหลักฐานที่แน่นอนก็คือเขาเกิดที่อียิปต์พำนักอยู่ที่นั่น และเรียกร้องเชิญชวนมนุษย์สู่การภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงยิ่งใหญ่และผู้ทรงเกรียงไกร เขาทำหน้าที่กำชับผู้คนให้ทำความดี และคอยยับยั้งพวกเขาจากการทำความชั่ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกตำแหน่งของเขาให้สูงขึ้น นักวิชาการบรรยายความหมายอัลกุรอานที่กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญชาแก่นบีอิดริสอะลัยฮิสสลามว่า โออิดริส แท้จริงเราจะยกเกียรติเจ้าให้สูงขึ้นทุกวัน เท่ากับความดีที่มนุษย์ทั้งหมดได้กระทำ เบื้องหน้าความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์นี้ อิดริสอะลัยฮิสสลามมีความต้องการทำความดีมากขึ้น เขาได้ทุ่มเทการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้น เขาได้ใช้เวลาที่มี ประกาศเชิญชวนให้มนุษย์หันมาทำความดี เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้ประทานความโปรดปรานอย่างมากมายให้แก่เขา นี่คือบุคลิกของบ่าวผู้ที่มีคุณธรรม ที่เขาจะต้องตอบแทนบุญคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้เพิ่มพูนความเมตตาให้แก่เขามากยิ่งขึ้น สมดังคำดำรัสของพระองค์ที่ว่า ถ้าหากพวกเจ้าตอบแทนบุญคุณอัลลอฮ์ แน่นอนพระองค์จะเพิ่มพูน ให้แก่พวกเขามากยิ่งขึ้น ซูเราะห์อิบรอฮีม อายะห์ที่ 7 นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าให้ฟัง ว่าพวกเราทราบว่าในคืนอิสรอและมิอรอจนั้นท่านได้เห็นนบีอิดริสอะลัยฮิสสลามพบกับเขาในชั้นฟ้าที่สี่นบีอิดริสอะลัยฮิสสลามได้จัดระเบียบการดำเนินชีวิตของมนุษย์ให้ดีขึ้น เขาได้จัดทำผังเมืองต่างๆขึ้น ได้รวบรวมนักศึกษาให้มารับการศึกษาในทุกเมือง เขาได้สอนนักศึกษาให้รู้จักสิ่งที่เป็นสัจธรรมและความยุติธรรม ได้อธิบายให้พวกเขารู้จักหลักการปกครอง เคล็ดลับความเจริญรุ่งเรือง และให้ความเข้าใจแก่พวกเขาถึงหลักการในใช้ชีวิตร่วมกันในสังคม ได้วางแนวทางด้านการเมืองการปกครองที่จะนำพาพวกเขาสู่ความผาสุกที่ยั่งยืน ซึ่งมีรากฐานอยู่ที่ความร่วมมือกันทำความดีและมีคุณธรรมและยึดหลักการที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาย่อมอยู่กับคนหมู่มากที่มีความสามัคคี นบีอิดริสอะลัยฮิสสลามเป็นคนแรกที่ได้รับนำหลักปรัชญาออกมา เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สอน ให้เขารู้เคล็ดลับต่างๆมากมายที่มีอยู่ในจักรวาล เขารู้ความลี้ลับของดาราศาสตร์ จุดรวมของดวงดาว และตำแหน่งที่ดาวตก ตลอดจนจากราศีของมัน รู้จักจำนวนปี และการคำนวณ เช่นเดียวกับการที่เขาได้ดำเนินการที่ยิ่งใหญ่และถือกันว่าเป็นงานที่สำคัญอย่างยิ่งในยุคสมัยโน้น เพราะเขาได้แบ่งโลกออกเป็นสี่ส่วน และได้แต่งตั้งผู้มีอำนาจสี่คนให้ทำหน้าที่การปกครองในแต่ละส่วน และได้จัดวาง ผังเมือง เพื่อรับรองความเจริญเติบโตในแต่ละส่วน การแบ่งเรียกนี้ ได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นอย่างแท้จริง ของการก่อกำเนิดความเป็นประชากรและความเป็นเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ สำหรับอิบาดะห์ต่างๆนั้น นบีอิดริสอะลัยฮิสสลามได้แจ้งข่าวดีแก่มนุษย์ สิ่งเดียวกับการที่บรรดานบีต่างๆนำมา เขาใช้ให้ทำละหมาด ซึ่งในเนื้อแท้ของละหมาดคือ มุ่งหน้าเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยการวิงวอนขอต่อพระองค์ และคุ้นคิดตรึกตรองถึงสรรพสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้าง ตลอดจนความแตกต่างของกลางวันกับกลางคืน นบีทั้งหลายจะใช้พวก ของตนให้ทำละหมาด แต่ในรูปแบบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นทรงรู้ เพราะอาจจะไม่ใช่ละหมาดในรูปแบบเดียวกับที่พวกเราในฐานะมุสลิมปฏิบัติอยู่ก็เป็นได้นบีอิดริสอะลัยฮิสสลามได้ใช้พวกของเขาให้ถือศีลอดหลายวันทุกเดือนและกระตุ้นเตือนให้ผู้คนหยิบยื่นทานบริจาค ให้แก่คนจนและอ่อนแอ เขาอบรมสั่งสอนประชาชนให้รักษาสติปัญญาของพวกเขา โดยใช้ให้ประชาชนออกห่างจากสิ่งที่ทำให้มึนเมาทุกชนิด อบรมสั่งสอนพวกเขาให้รักษาสุขภาพ ไม่รับประทานสิ่งที่สกปรกทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อสุกรหรือสุนัข ศาสนทูตทุกท่านที่ทำหน้าที่เชิญชวนสู่อิสลามเช่นเดียวกัน จะเรียกร้องประชาชนของตนให้รักษาศาสนา โดยการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับพระผู้เป็นเจ้าให้เหนียวแน่น ให้รักษาชีวิต รักษาสติปัญญา รักษาเกียรติยศ และทรัพย์สิน เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นหลักชัยของชีวิตที่ไม่ยินยอมให้มีการละเมิดโดยเด็ดขาด ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่พัฒนาให้มนุษย์ดีขึ้นทั้งร่างกาย ทรัพย์สิน และความเป็นอยู่รอบด้าน แก่ประชาชนเนื่องในโอกาสต่างๆ เพื่อให้พวกเขาได้มาชุมนุมกัน ทำความรู้จักมากขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ภาพของความเป็นมิตรขึ้นระหว่างกัน และนบีอิดริสอะลัยฮิสสลามยังได้แนะนำประชาชนให้ถวายกุรบานเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกด้วย กุรบานคือ การให้ทานสิ่งที่ดีที่สุดมนุษย์ เพื่อทำตัวให้เข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กล่าวกันว่ากุรบานที่นบีอิดริสอะลัยฮิสสลามใช้ให้กระทำมี3ชนิดคือ 1. สิ่งที่มีกลิ่นหอม ทำกุรบานด้วยดอกกุหลาบ 2. ธัญพืช ทำกุรบานด้วยข้าวสาลี 3. ผลไม้ ทำกุรบานด้วยองุ่น
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับชีวประวัติของท่านนบีอิดริสอะลัยฮิสสลามค่ะ
และตอนนี้รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าท่านนบีอิดริสอะลัยฮิสสลามหรือคุณนุกเป็นใครกัน
ชัยฏอนนั้นยังคงต่อสู้กับมนุษย์เพื่อให้มนุษย์นั้นหลงผิดอัลลอฮ์จึงส่งท่านนบีอิดริสอะลัยฮิสสลามมาประกาศศาสนาให้กับมนุษย์ เพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นไปในแนวทางที่ถูกต้องค่ะ
และนี่คือช่วงแรกของชีวประวัติท่านนบีอิดริสอะลัยฮิสสลามค่ะ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปท่านนั้นจะเผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮ์อย่างไรท่านนั้นจะเสียชีวิตอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไปได้เลยนะคะ
และใครที่พลาดช่วงตอนไหนๆนะคะ ก็สามารถชมย้อนหลังได้ค่ะ และหากผิดพลาดประการใดก็ขอมาอัฟมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ก่อนที่จะจากกันไปนะคะก็อยากจะบอกพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะใครที่จะประสงค์ จะบริจาคหรือช่วยเหลือเด็กกำพร้าเด็กยากจนเด็กยากไร้ของโรงเรียน alfatihah นะคะก็บริจาคเข้ามาได้เลยนะคะเลข บัญชีโรงเรียน alfatihah นะคะเลขบัญชีนะคะ 5772333 860 ย้ำนะคะ 5772333 860 นะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ตลาดคลอง 16 นะคะหรือจะติดต่อได้ที่อาจารย์รอซิกินอีซานะคะ โทร 081-611-9171 ค่ะย้ำนะคะ 611 9171 ค่ะ ย้ำนะคะ 081 611 9171 ค่ะ
และเราสองคนวันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
وقنا عذاب النار.